ในช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะของชั้นม .หนึ่ง ก็มีนะครับ New World หนึ่ง นะครับ
นะครับภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า ทั่วประเทศนะครับ มาดูคำสั่งที่สามนะครับ เป็นการแปลเนื้อเรื่องนะครับนะ อ่านนะครับ read อ่าน and และ complete เติมให้สมบูรณ์ ชื่อหัวเรื่องก็คือ rainforest นะครับ forest แปลว่าป่านะครับนะ rain แปลว่าน้ำฝน ป่าน้ำฝนก็คือป่าฝนชื้นหรือป่าอ่าป่าที่มีฝนเปียกชื้นนะครับ ตกตลอดนะครับนะ ในเนื้อเรื่องก็คือ six percent of the earth's surface is rainforest หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ of ของ the earth surface นะครับ surface แปลว่าพื้นผิว apostrophe s แปลว่าของนะครับ earth แปลว่าโลกนะครับนะ หกเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกนั้น is แปลว่าคือนะครับ คือป่าป่าฝนชื้นนะครับนะ rainforest Rainforests are very important to our planet. Rainforest ป่าฝนชื้นนั้น are เป็นนะครับ very อย่างมากนะครับ important สำคัญ to ต่อ our ของพวกเรา planet โลก ก็แปลว่าป่าฝนชื้นนั้นเป็นป่าที่มีความสำคัญมากต่อโลกของเรานะครับ They ในที่นี้หมายถึงป่าฝนชื้นหลาย ๆ ป่านะครับนะ แทนคำว่า they They are home to lots of animals นะครับ They ป่าเหล่านั้นนะครับ are เป็นนะครับ home เป็นบ้านในที่นี้ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับนะอย่าไปแปลเป็นบ้าน เป็นที่อยู่อาศัย to ต่อ lot มากนะครับ of ของ animal สัตว์ต่างๆนะครับเติม s นั่นก็คือป่าเหล่านั้นเป็นสถานที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ นั่นเองนะครับจำนวนมาก เช่น monkey นะครับลิง snakes งู ants มด birds นก and butterflies ผีเสื้อนะครับ live in rainforest ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าฝนชื้น Lot of food comes from rainforest. Lot แปลว่ามากนะครับ of แปลว่าของ food แปลว่าอาหาร come แปลว่ามา from แปลว่าจาก rainforest ป่าฝนชื้น นั่นก็หมายความว่าอาหารต่างๆนะครับนะมาจากป่าฝนชื้นมากมาย อาหารมาจากป่าฝนชื้นได้ยังไงก็หมายถึงว่าในป่าฝนชื้นนั้นนำเอาสิ่งต่างๆ มาผลิตเป็นอาหารนั่นเองความหมาย Some example ตัวอย่างเช่นนะครับนะ some แปลว่าบ้าง example แปลว่าตัวอย่างตัวอย่างบ้าง ก็คือตัวอย่าง สองสาม ตัวอย่างเช่น are ช็อกโกแลตนะครับนะช็อกโกแลตก็จะนำมาจากป่าฝนชื้นนะครับ ก็คือนำเอาผลไม้อะไรต่างๆ มาผลิตเป็นช็อกโกแลตอย่างนี้นะครับนะ coffee นะครับกาแฟ banana นะครับกล้วยก็มาจากป่าฝนชื้น Things นะครับแปลว่าสิ่งต่างๆนะครับตัว S we use every day ที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับ Like แปลว่าเช่นนะครับ paper กระดาษ and some medicines แล้วก็ยาบางชนิดนะครับนะ medicine แปลว่ายา some บางชนิด Also come from rainforest also แปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับ come แปลว่ามา from แปลว่าจาก rainforest Rainforest help to make the air clean too. Rainforest นะครับป่าฝนชื้น help ช่วยให้ to เพื่อที่จะ make ทำ the air อากาศ clean สะอาด too ด้วยเหมือนกัน นั่นก็หมายความว่าป่าฝนชื้นนั้นช่วยทำให้อากาศนั้นสะอาดสดชื่นด้วยเหมือนกันนะครับ We all need rainforest, but some people are cutting down trees in the rainforest. We พวกเราทั้งหลาย all แปลทั้งหมด need แปลว่าต้องการ rainforest แปลว่าป่าฝนชื้น but แต่ว่า some แปลว่าบ้าง people ผู้คน are cutting นะครับ เป็น present continuous tense แปลว่ากำลังตัดกำลังโค่นนะครับนะ are cutting down กำลังโค่น trees ต้นไม้ in the rainforest ในป่าฝนชื้น ก็แปลว่า ในขณะที่พวกเราต้องการป่าฝนชื้นนั้น แต่ผู้คนบางคนนั้นกำลังโค่นต้นไม้ในป่าฝนชื้น We should save our rainforest. We พวกเราทั้งหลาย should ควรนะครับ save แปลว่าปกป้องนะครับนะ our ของพวกเรา rainforest ป่าฝนชื้น ดังนั้นเราควรที่จะปกป้องนะครับ ป่าฝนชื้นของพวกเราเอาไว้นะครับผม นี่คือคุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์เลยไม่เว้นแม้แต่คำศัพท์เดียวนะครับ แล้วนำมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ พร้อมกับโขกด้วยหลักไวยากรณ์ไปแล้ว ในขณะที่กำลังสอน ตามสไตล์อักษรวิ่งด้านบนนะครับผม คราวนี้เรามาดูชาร์ตกันนะครับนะนักเรียนสามารถนำมาเขียนชาร์ตได้ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ rainforest ป่าฝนชื้นมาใส่ไว้ตรงกลางเลย ป่าฝนชื้นทำอะไรบ้างนะครับ มาดูในส่วนของ home to animals นะครับ ในส่วนที่เป็นที่อยู่ของสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ของสัตว์ต่างๆ ก็สามารถแยกออกเป็นที่อยู่ของงูนะครับ snakes ที่อยู่ของ monkeys นะครับลิงที่อยู่ของ ants นะครับมด Rainforest นะครับมาอีกประโยคนึงประโยชน์หนึ่งก็คือนะครับ eat lot of food นะครับ ก็คือเป็นแหล่งอาหารให้เรารับประทานมากมายนะครับ อะไรบ้างนะครับ เช่น coffee นะครับนะผลิตต้นกาแฟ ผลิตลูกกาแฟมาทำเป็นกาแฟ ผลิตบางสิ่งบางอย่างนะครับนะคุณครูก็ไม่ค่อยเข้าใจละเอียดนำมาทำเป็นช็อกโกแลตนะครับ Use every day นะครับที่เรานำมาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันเลยจากป่าฝนชื้นก็คือ paper นะครับนำมาผลิตกระดาษ medicine นะครับนำมาผลิตเป็นยา และมันก็ช่วยให้ make the air clean นะครับช่วยให้อากาศนั้นสะอาดสดชื่นแจ่มใสนะครับนะจากการที่มีป่าเยอะๆ อันนี้คุณครูอธิบายโดยที่ไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ เอาเป็นว่าชื่อหัวเรื่องยังไม่ได้แปลเลยนะครับ The important นะครับ important แปลว่าสำคัญนะครับ of แปลว่าของ rainforest นะครับก็คือความสำคัญของป่าฝนชื้นนั่นเองนะครับ และแล้วก็จบหน้าที่ หกสิบเก้า
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.